เอาเมนูที่ทำในคอนโดได้เผื่อคนดูจะได้มาทำตามได้เนอะเมนูนั้นก็คือวันนี้
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับค่ะ มันดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันอร่อยมาก ปกติพี่แมนเคยทำเมนูนี้กินมาก่อนปะคะ
ทำครับแต่ไม่ใช่แบบที่แอมทำ
แล้วมัน work
<laughs> เหรอ
มัน work มากพี่ เพราะว่ามันจะ
ตอนนี้ work ยัง
อันนี้อีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่งโอเคอันนี้ยังไม่ work ไปคุยเรื่อง
ให้มัน
work ต่อ
ก็เข้าใจนิดนึงว่ามันน่าจะเป็นมุกของพี่แมน ซึ่งเราต้องรับมุกให้ทันนะคะตะกี้นี้
<laughs> โอเคอ่ะ สวัสดีครับผมแมนผู้ชายทำอาหารนะครับกับรายการสอนผู้ชายทำอาหารนะครับได้มีแขกรับเชิญคนหนึ่งที่ผมจ้องมองอยู่นานครับเพราะเขาเป็นผู้หญิงที่มีความสดใสแล้วก็มีความสามารถหลากหลายและที่สำคัญครับชอบทำอาหารวันนี้ก็เลยถือโอกาสเชิญคุณแอมชยานัทมาที่รายการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อำเกรงนิดนึงนะคะทุกคนอำอยากจะบอกว่าอยู่ๆให้อำมาสอนคนที่เป็นเชฟแล้วมาทำอาหารด้วยเมนูที่อำอยากกิน
อ่า
แล้วบอกว่าให้อำสอนด้วยแบบอุ๊ย
ต้องบอกกันว่าจริงๆแล้วคำว่าเชฟหรือใครคนทำอาหารนะผมก็เป็นคน beginner เชฟแล้วกันความรู้มันมีมากมายฉะนั้นแบบเราก็แชร์กันได้ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้รู้ทุกอย่าง
โอเค
เนาะ
อำไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าสิ่งที่อำทำและสิ่งที่อำรู้อ่ะมันใช่จริงๆหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ามันกินได้ค่ะ
โอเคครับ สิ่งที่สำคัญคือจะบอกว่าแอมก็อยู่คอนโด
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยคุยกันว่าเอาเมนูที่ทำในคอนโดได้เผื่อคนดูจะได้มาทำตามได้เนอะเมนูนั้นก็คือวันนี้
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับค่ะ มันดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันอร่อยมาก
โอเคครับแอมเราจะทำเมนูกันยังไงบ้างตอนนี้เลย
ก็เราจะทำซอสก่อน ซึ่ง
ครับ
วัตถุดิบที่อำเลือกใช้นะคะ สปาเกตตี้หมูสับก็จะมีหมูสับนะ
อืม
จริงๆสิ่งที่อำอยากจะไฮไลท์เนี่ย
เป็นแบบพาสต้าแห้ง
มันคืออันนี้ค่ะพี่แมน อำไม่ได้ชอบกินผักขนาดนั้น อำก็เลยเลือกที่จะใส่ทุกอย่างที่มันน่าจะใส่ได้ลงไปปกติเนี่ยเขาอาจจะใส่แค่มะเขือเทศกับหอมใหญ่
อืมอืม
แต่ว่าอำขอเพิ่มพริกหวานลงไปด้วย
อืมอืมงั้นเริ่มทำเลย
โอเค
เริ่มตามปกติแอมจะต้องเอาคือน้ำมันใส่กระเทียมเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มันสุกแล้วก็ผัดกับหมูใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วปกติแอมเวลาใส่กระเทียมเนี่ยเราใส่ตอนน้ำมันร้อนหรือไม่ร้อนครับ
ใส่ตอนน้ำมันอุ่นๆไม่ร้อนมากกลัวอำเป็นคนกลัวกระเทียมมัน
เนี่ย จริงๆอันนั้นก็ควบคุมความร้อนเอาสไตล์ทำอาหารแบบฝรั่งนิดนึงนะดึงรสชาติเขาเรียกวิธีการดึงรสชาติที่ดีที่สุดเลยคือการดึงตั้งแต่ตอนที่อุณหภูมิเย็นๆอยู่
กลายเป็นกระเทียมเจียวค่ะ อืม ค่ะ นี่ความรู้ใหม่นะคะ เพราะปกติทำตอนที่มันร้อนเพราะคิดเอาเองว่าอะไรก็ตามที่ใส่กับน้ำมันตอนเย็นอ่ะมันจะอมน้ำมันค่ะ
ใช่เพราะว่า layer รสชาติจะดึงรสชาติหมด อ่า สิ่งที่ทำตอนนี้เลยเราก็จะผัด
ค่ะ
กับน้ำมัน
ปกติแอมอะใส่น้ำมันไปผัดกับหมูก่อนใช่ป่ะคะมันก็จะพอมีน้ำมัน
โอเค
แล้วพอแอมคว่ำผักทั้งหมดลงไปอะน้ำจากมะเขือเทศน้ำจากหัวหอมกับผักทั้งหลายมันออกมาเอง
โอเค
ซึ่งแอมไม่ได้เติมน้ำมันแล้วตอนนั้นอะ
โอเคแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราอยากจะดึงความชื้นให้เขาเรียกหัวหอมใสใช่ไหมสิ่งที่เราทำเราจะโรยเกลือนิดนึง
อือหือ
มีกลิ่นหอมจากหัวหอมแล้ว
แล้วก็ตอนนี้หัวหอมเริ่มใสแล้วด้วยค่ะ
ใส่ขึ้นนิดหน่อยแล้ว
อืม
พอเริ่มใส่แล้วก็ใส่กระเทียม ก็ผัดไปเรื่อย
ได้ แล้วก็อันถัดไปจะเป็นใส่หมู ปกติพี่แมนเคยทำเมนูนี้กินมาก่อนปะคะ
ทำครับแต่ไม่ใช่แบบที่แอมทำ <laughs> แต่ว่านี่คือสูตรของแอมครับโอเคไม่เป็นไรมันเป็นสูตรทางบ้านเนอะโอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาสอนพี่เลยครับเอาต่อขั้นตอนต่อไปคือทำหมูให้สุกนะ
โอเคขั้นตอนต่อไปใส่หมูลงไปนะคะพี่แมนแล้วก็รวนให้หมูสุกพอขึ้นรูป
โอเคเพื่อขึ้นรูปนะครับเพื่อเราทำเป็นคล้ายๆเหมือนกึ่งหมูสับนิดๆนะ
<laughs> โอเค
ขั้นตอนนี้เราจะรวนหมูจนสุกเลยแล้วพี่จะพักไว้แล้วเรามาหั่นผักกันต่อนะ
โอเค
เดี๋ยวนิดนึงเร่งไฟหน่อย เพราะเราอยากได้กลิ่นหอมของความไหม้นิดหน่อย
อือหือ ค่ะอันนี้อำถามปกติคนอื่น
มาหั่นผักกัน
เขาใส่ป่ะคะพริกหวาน
ก็ใส่ได้นะแต่มันก็เปลี่ยนสีหมดเพราะมันเจอซอสมะเขือเทศ
ค่ะปกติอ่ะแอมก็แค่ปาดหัวปาดท้ายเลยค่ะแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแอมตื่นเต้นอ่ะพี่แมนเคยถามว่าทำไมจับมีดอย่างนี้คะ
ครับ แอมสาธิตนั่นน่ะอยากเห็นแอมว่าเป็นไงบ้าง โอเค
เออเสร็จแล้วแอมก็แค่หั่นไปอย่างนี้เลยค่ะพี่
อย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวแล้วเราต้องหั่นยังไงคะ อันนี้คือสิ่งเดี๋ยวนะแอมสาธิตให้ดูนี่คือสิ่งที่แอมอยากได้เออมีดคมมากเลยค่ะ
แอมประคองมีดประคองดีๆนะครับมืออ้าอย่างนี้เลยเหรอลอย
เอาเหรอนิดนึงค่ะพี่แมนแอมไม่กินอันนี้ค่ะตรงกลางของมันค่ะ
ๆครับ
ค่ะพี่แมนจะไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน
มาเดี๋ยวเอางี้สรุปคือแอมต้องการทรงไหน
แอมต้องการเล็กๆค่ะลูกเต๋าทุกคน
วิธีการนะครับอย่างแรกคือหั่นครึ่งก่อน
เอาเหรอพี่ยังไม่เคยหั่นแนวนี้มาก่อนเลยอ่ะ
แล้วก็ ดึงหัวเลยก็ได้
โอเค อ๋อมันก็จะไม่เหลือเม็ดที่แอมไม่อยากได้
เหลือ ใช่ครับบางคนใช้ช้อนแต่บางใช้มือดึงเลยก็ได้ มือดึงอย่างเงี้ย
พี่แอมไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะว่ามันควรทำแบบนี้ได้อะ
เสร็จแล้วอยากได้สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ หลังจากเราหายเวิบไปเมื่อกี้เราก็หั่นเรียบร้อยครับ
พริกหวานค่ะ
พริกหวานนะครับ
แอมใช้สีเขียวกับสีเหลืองเพราะว่าถ้าเราใช้สีแดงแล้วมันจะกลืนกันไปกับมะเขือเทศ
โอเคครับ
ต่อจากนี้ค่ะพี่แมนปกติอะ
แอมจะทำอะไร
แอมก็คว่ำทุกอย่างลงไปพร้อมกันแล้วก็แอมก็ให้ความร้อนทำงาน
รอ งั้นเดี๋ยวพี่จะทำให้มันดูอร่อยขึ้น ด้วยมีเหตุและผลแต่ระหว่างนั้นพี่จะถามก่อนว่าแอมครับปกติอาชีพของแอมแอมต้องทำอะไรบ้างอะ
<laughs> โอเค ปกติ
เล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าหลักๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องโค้ชหรือว่าเป็นเรื่องแบบที่ปรึกษาพัฒนาธุรกิจอะหลักๆเลยคือแอมมีหน้าที่แก้ปัญหาให้กับองค์กรหรือผู้ประกอบการซึ่งงานหลักๆเลยอะคือแอมต้องไปนั่งฟังปัญหาของทุกคนว่าเขามีปัญหาอะไร
นี่แอมทำเดี๋ยวก่อนนะ
ในชีวิตบ้าง
แอมทำสิ่งนี้มานานหรือยังครับ
แอมต้องบอกว่าแอมทำ business development มาจะเข้าปีที่10
ปีที่10แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะจี่ในพื้นที่ที่ร้อนที่สุด
ค่ะ
จน ซอสมะเขือเทศเดือด
อือฮึ
และความเปรี้ยวจะกลายเป็นความหวานขึ้นมา
อ่าเพราะอะไรคะ
เคยกินข้าวปลาย่าหันแนวแบบหันสเปนนี้ไหมข้าวไม่ไหม้
โอเค
ข้าวผัดแบบจีนน่ะยิ่งไหม้ยิ่งอร่อย
เออเออที่เราเรียกว่ากลิ่นกระทะใช่ป่ะ
ใช่กินกันนะใช่ครับ
เราก็ขูดไหม้ไปเลย
เพราะว่ายัง แต่จะไม่ไหม้ถึงขนาดขมนะเพราะว่าซอสมะเขือเทศมันไม่ไหม้ถึงขนาดขมไปแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ขั้นต่อไปแอมก็จะใช้วิธีการลงมะเขือเทศใช่ไหม
คือแอมอะลงทุกอย่างพร้อมกันด้วยความขี้เกียจค่ะ
โอเคก็ถ้าแอมขี้เกียจแต่วันนี้เราจะทำให้ advance ขึ้นหน่อยเราจะลง
มะเขือเทศก่อนพริกหวานนะคะ
มะเขือเทศ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะเราอยากให้เละครับ
โอเค
อยากให้เละแล้วเราก็พยายามจะเคี่ยวให้มะเขือเทศนุ่ม
อือหือ พริกหวาน
โอเคต่อไปใส่พริกหวานเลยใช่ไหมครับก็คือใส่ทั้งหมดละ
ใช่ค่ะใส่สองสีใช่ค่ะ
จ้ะใส่สองสี เฮ้ยสีสวยมากอะ โอ้ตอนนี้สวยละ
เห็นปะน่ากินปะคะ
ดูดี เราก็ต้องรอสักพักจนผักมันสลดก่อนพริกหวานเปลี่ยนสีก่อนนิดหน่อยให้ดูนุ่มขึ้น
แต่ตอนนี้มันน่ารักมากนะคะ
นี่คือน่ากินแล้วหรือเราเสิร์ฟอย่างนี้เลย
ก็ไม่อำจะให้มันยมกว่านี้ค่ะพี่
ปกติ ยมแปลว่าอะไร
ยมแปลว่าแบบเหี่ยวๆอ่ะ
โอเค
ยมยม
อ่ะ
นุ่มๆ
งั้นระหว่างรอ ไหนแอมเล่าให้ฟังต่อครับปกติแล้วแอมมาทำอาชีพนี้เพราะอะไร
Business Development เราเรียกสั้นๆว่า BizDev หรือว่าพัฒนาธุรกิจ
ครับ
ซึ่งอันนั้นนะอำเจาะเรื่องการขายแล้วก็ดูว่าเฮ้ยในองค์กรมันมีรูรั่วอะไรบ้าง มีตรงไหนที่จะเข้าไปปรับหรือเช่นปรับปรุง process
อืม
หรือปรับปรุงวิธีการสื่อสารหรือว่า area หลักๆที่อำจับจะเป็นเรื่องของการขาย แต่ว่าพอแอมทำมาได้สักประมาณ4ปีค่ะพี่4-5ปี
อืม
แล้วแอมต้องไปทำงาน consult เนี่ยปรากฏว่าแอมเจอว่าทำไมลูกค้าแอมอ่ะเขาถึงต้องรอให้แอมมาทำด้วยทุกครั้ง คือหมายความว่าแอมอะต้องเข้าไปหาเขาทุกอาทิตย์ พอแอมทิ้งการบ้านไว้ใช่ป่ะคะ แล้วแอมก็คาดหวังว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเจอกันแล้วมันก็จะมีความคืบหน้า
ครับ
ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บเขา happy มากที่จะจ้างแอมต่อเพื่อให้มาทำด้วยกันแอมก็เลย
แล้วก็ดูฟังดูดีนี่ก็ไม่เห็นเป็นปัญหาเลย
คือข้อดีของมันคือแอมก็จะได้เงินต่อไปเรื่อยๆเพราะมีคนจ้างใช่ป่ะคะแต่ลึกๆในใจแอมอะแอมดันคิดว่าถ้าวันหนึ่งแอมตายไปอะไม่มีแอมแล้วเขาจะทำยังไงทีมเขาจะทำยังไงต่อมันต้องมีกลไกอะไรสิที่สอนเขาอะ
ครับ อืม
แอมก็ไปหาว่าอะไรที่จะสอนให้คนเขาลองคิดด้วยตัวเขาเองซึ่งเจอศาสตร์ที่เรียกว่า coaching
อืม
ตอนแรกแอมก็ไม่เข้าใจค่ะพี่เพราะว่าแอมเข้าใจว่าโค้ชมันก็คือก็มีคนเรียกว่าเป็นโค้ชเยอะแยะ ใน Facebook ในอะไรเงี้ยแต่พอไปหาข้อมูลจริงๆอ่ะ
อืม ครับ
coaching มันเป็นศาสตร์ของการตั้งคำถาม แล้วให้คนนั้นอ่ะไปลองคิดลองแบบคิดเองให้สมองแบบทำงานในหัวตัวเอง
ครับ
แล้วแอมก็เลยมาเรียน coaching แบบจริงจังเพื่อเอาวิธีการตั้งคำถามเนี้ยไปใช้กับงานที่ปรึกษาทางธุรกิจแล้วมัน work
เหรอ
มัน work มากพี่เพราะว่า มันจะ
ตอนนี้ work ยัง
อันนี้มาอีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่งโอเคอันนี้ยังไม่ work ไปคุยเรื่อง
ให้มัน
work ต่อ
ก็เข้าใจนิดนึงว่ามันน่าจะเป็นมุกของพี่แมนซึ่งเราต้องรับมุกให้ทันนะคะ
<laughs>
ตะกี้นี้
โอเคอ่ะไปต่อ
<laughs> คือ
ดูดี
มันจะทำให้เวลาเราคุยกับลูกค้าเราจะได้ยินสิ่งที่ลูกค้าไม่ได้พูดเยอะขึ้น
ส่งให้ดูหน่อย
เนี่ยมันน่ารักป่ะเห็นป่ะแค่ใส่พริกหวานสองสีลงไปมันน่ารักขึ้นมา
ไม่เคยกินอ่ะ สปาเกตตี้ใส่ ต้องทำอะไรเพิ่มกับตัวสปาเกตตี้ไหม
ใส่ พริกไทยเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
พริกไทยทีนี้พี่ก็จะมีพริกไทยขาวกับพริกไทยดำเอาไหนดี
คือแอมชอบพริกไทยดำเพราะมันจะได้มีสีดำค่ะ
ครับงั้นก็แอมปกติใช้พริกไทยดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคจ้ะหมุนอ่ะหมุนให้ดูรู้ไหมว่าวิธีการหมุนหมุนไง
มันไม่ใช่ก็แค่หมุนนะคะ
<laughs> ที่เรียนมาเขาบอกว่าเวลาหมุนเนี่ยให้หมุนครบรอบหมุนให้ครบรอบไม่ใช่หมุนตึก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 งี้
เพราะ อ่า
มันจะไม่สม่ำเสมอครับ
โอเคปกติแอมหมุนไปเรื่อยๆค่ะ
หมุนให้ครบรอบ ใช่ก็หมุนไปเรื่อยในทิศทางเดียวกัน
อ่าฮะ
โอเคครับตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วทำไงต่อ
ปกติแอมจะใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่ใส่น้ำมันไหมคะปกติ
ไม่ต้องใส่ครับ ไม่งั้นไม่ได้ก่อเส้นแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาเรื่องการเคลือบรสชาติหมดเลย ใส่ไงครับแอม
ปกตินะ
ใส่เลยพี่ให้เกียรติแอมใส่
จริงเหรอปกติค่ะ
แอมใส่เลยจัดการเลย
ปกติอะแอมก็แค่ใส่ปุ๊บแล้วแอมก็เริ่มแทงมันลงไปค่ะพี่
เรื่องนี้ โอเค
แอมก็จะกดมันลงไปเพื่อให้เพื่อนมันอะรีบลงไปในน้ำเร็วที่สุดค่ะ
อะไรนะ งี้เหรอ ใช่ครับโอเค ให้ลงไปให้หมดมิดน้ำมิดน้ำ
มิดน้ำโอเค
ออกกับมิดเสร็จตั้งเวลา
2 นาที
2 นาทีนะครับตั้งเวลาไว้
เมื่อมิดน้ำ
จริงๆเดี๋ยวไม่ทันเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เททั้งหม้อเลยนะครับ
เออ
เสร็จแล้วถ้าเราแบบนิดหน่อยอยากจะคลุกน้ำมันนิดหน่อยก็ได้แต่ตอนนี้ก็เสร็จละ
อ่าฮะ
เราต้องใส่ My Taste นะครับ น้ำมันมะกอกให้ความรู้ให้ความรู้เดี๋ยวแถมให้
การที่แอมมาแบบทำอาหารกับพี่แมนวันนี้นะคะแอมเกิด
ได้ความรู้
ความสงสัยว่านี่กูรู้อะไรบ้าง
เวลาซื้อน้ำมันมะกอกนะครับช่วยดูนะครับว่าจะมีคำว่า My Taste Extra Taste Extra Virgin เห็นปะ
Extra Virgin ค่ะอ๋อนี่
กับ
My Taste
My Taste มันก็จะบ่งบอกถึงความเข้มของสีน้ำมันมะกอก
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นน้ำมะกอกแรกกับน้ำมะกอกหลังการกลั่นและเก็บ
อ่ะ ค่ะ
ในถังเฉยๆถ้าเราทำอาหารที่กลิ่นเป็น sensitive มากเราไม่อยากได้กลิ่นน้ำมันมะกอก
เราก็ใช้ตัวนี้
เราก็ใช้ตัว light หน่อย
อ่ะ
แค่นั้นเองครับเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ extra virgin คือดีสุดไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เราทำอาหารอยากได้กลิ่นแค่ไหน
อือฮึ ค่ะ
เสร็จแล้วเส้น
หุย
ได้ al dente จริงไหม
เราไม่ต้องปาไปที่กำแพงใช่ป่ะคะ
มันดี
มันมีกรุบๆข้างใน
ไม่กรุบข้างใน
อืม
ปกติกินอย่างนี้ไหม
กินนี่หมดอีกนิดนึงแต่แบบนี้ก็กินได้
แล้วก็จะมากลับมาที่
ซอส
ซอสของคุณแอมนะครับแล้วก็ถือว่าเราสำเร็จแล้วสิ
สำเร็จค่ะพี่ตอนที่เราเสิร์ฟอ่ะแอมจะเสิร์ฟเป็นหมุนๆค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้แอมทำหมดเลยนะตอนจัด เดี๋ยวหยิบให้ โอ้โห ได้กินละ
แล้วก็โรยพาสลีย์ตอนจบ
พาสลีย์แล้วก็หมุนพริกไทยดำนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
โอเคถึงเวลาชิมขอชิมแล้วว่าอยากกินแล้ว
ตื่นเต้นเลยอ่ะกินคำใหญ่มากนะคะตอนนี้
โอเค แล้วบอกหน่อยว่า เหมือนกันไหมที่เคยทำ
อันนี้เส้นอร่อยกว่าค่ะ
เส้นอร่อยกว่า
อืม ดูหน้าพี่แมนดิ
กำลังทำหน้าไม่ถูกอยู่ <laughs> กำลังชิมอยู่แป๊บนึง ชอบนะ
ถ้าเลือกได้นะคะก็มาให้พี่ทำให้
พี่ว่าเป็นเมนูที่ทำง่าย
ได้ปะคะอยู่ในคอนโดทำได้
อยู่ในคอนโดทำได้ครับแล้วนี่เก็บไปได้กี่วันครับหม้อขนาดนี้
หม้อใบเดียวคือพอแอมทำเสร็จใช่ปะคะแอมกินมื้อนี้เสร็จอะแอมก็จะพอมันเย็นอะแอมจะเริ่มแพ็คเป็นถุงเล็กๆพอชั่นเล็กๆคือแอมจะทำหม้อหนึ่งได้เยอะมากก็กินมื้อนี้ค่ะแล้วก็
มันไม่ทำเยอะๆไปเลย ได้อีก3 ครั้ง
ได้อีก 3เป็นอย่างน้อย3-4ครั้ง
ได้ 4 เป็น เมนูที่ง่ายสำหรับคนคอนโดทำได้แล้วใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะมีหม้อใบเดียวแล้วก็เตาแบนๆที่แอมบอกไปตอนแรก
อ่ะรู้สึกไงบ้างกับวันนี้ครับที่มาแบบ กับตอนที่1
คือต้องบอกว่าเปลี่ยนความคิดในหัวแอมว่าจะทำสปาเกตตี้ซอสแบบที่แอมทำมาหลายปีมากอะหลายปีมากจริงที่แอมเพิ่งมารู้วันนี้ว่าวิธีที่แอมทำมันกลับด้านกับที่มันควรจะเป็น
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการใส่หัวหอมก่อนหรือการทำให้แบบน้ำในหัวหอมมันออกมาในขณะที่ปกติแอมแค่เททุกอย่างรวมไป แอมเลือกเมนูนี้เพราะมันง่ายเพราะแอมเททุกอย่างรวมไปก็เสร็จแล้ว
ครับ อ่าฮะ ก็เมื่อกี้ยากขึ้นไหม
เมื่อกี้
ที่เพิ่มไอเดียขึ้นไปนิดนึง
หลายขั้นตอนขึ้นแต่ว่ามันหอมมากขึ้นนะคะ
โอเคครับก็เดี๋ยวดูกันว่าตอนหน้าแอมจะมาแชร์เรื่องอะไรกับเมนูถัดไปกับเมนูสาวคอนโดนะ
ใช่อยู่คอนโดหม้อใบเดียวกระทะใบเดียวทำได้ค่ะ
โอเคครับแล้วมาเจอกันตอนหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณพี่แมนด้วยค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ละ